เอาละ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามทางช่องอาร์มเชลพิกุลศรีครับผมมื้อนี้ผมอาร์มเชลสายพิณเสียงซอครับหลังจากที่ห่างหายจาก ช่อง YouTube ไปโดนเนาะมื้อนี้ก็กลับมานะครับพร้อมกับลายเต้ยโขงหลังจากที่คลิปว่าหันผมเฮ็ดลายเกี่ยวกับเต้ยธรรมดาลงไปนะครับซึ่งเป็นเต้ยนะทางแคนโดยเฉพาะมื้อนี้เฮาก็สิมาบอกในส่วนของลายเต้ยโขงนะครับก็เป็นลายเฉพาะของทางแคนอีกคือเก่านะครับที่ห่างหายไปโดนๆก็ไปเฮ็ดงานวิทยากรนะครับก็ไปบรรยาย ช่วงหลังๆมานี่ก็สิมีเวลาว่างมื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิขึ้นภูแล้วก็สิบ่มีเวลา มาบอกพี่น้องกับมื้อนี้ก็เอาลายเต้ยโขงนะครับเป็นเต้ยโขงเฉพาะทางแคนในส่วนของทางก็เป็นทางใหญ่นะครับเป็นทางใหญ่แต่การในการปิดเข้ากับปิดเสพลูกมีแล้วก็ลูกล่าน้อยหรือว่าลูกก้อย ลูกก้อยขวาแล้วก็ลูกเสพขวานะครับแต่มื้อนี้ผมขออนุญาตว่าผมสิปิดเฉพาะเสียง ล่าสูงก็คือล่าน้อยเป็นเสียงเสพขวานะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าปิดตัวนี้นำเดี๋ยวมันสิซั่วพี่น้องที่ฟังโน้ตบ่ค่อยออกมันสิฟังยากนะครับก็สิเอาเฉพาะเท่านี้ทีนี้มาฟังในส่วนของลายนะครับว่ามันเป่าประมาณไหนมันแตกต่างจากลายเต้ยโขงบ่มันก็บ่ได้มันก็เป็นโค้งของเต้ยโขงแต่ว่ามันสิบ่แม่นโน้ตเต้ยโขงแบบลาซอนมีลาซอนโดลาซอนมีลาทั่วไปนะครับมันก็จะเป็นเฉพาะของทางแคนต่างหากเนาะ ฟังครับ ก็สิประมาณนี้ผมก็สิมาของแนวอยู่เลาะประมาณช่วงนี้นะครับเพราะว่าก็สิบ่ค่อยชินกับทางปานใดแต่ว่ามันเป็นทางเต้ยโขงอะไรแต่ผมตัดโน้ตง่ายๆสำหรับผมบ่คล่องกับทางก็คือผมตัดโน้ตออกมันก็เลยสิเหลือประมาณนี้นะครับ ตัวบรรทัดนี้นี่บรรทัดที่4นะครับของช่วงแรกนี่มันสิว่า ประมาณนี้นะครับว่าผมเป่าผิดแต่ผมก็สิบ่ตัดผมก็สิให้เห็นความเลี้ยวของมัน นะครับเอาเดี๋ยวแก้บรรทัดนี้เนาะสิเป่าให้ฟังว่าหั่นผมเป่าบ่ถือบ่นี่มันสิเป่าไว้จังซี่เด้อ นะครับประมาณนี้แต่ว่าบัดนี้ผมก็สิมาไล่ไปทีละบรรทัดคือเก่าเพราะว่า เดี๋ยวมันจังสิเพื่อเกิดความบ่งงนะครับเดี๋ยวไล่ไปทีละบรรทัดเดี๋ยวมันจะสิค่อย ค่อยๆเข้าใจไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆทำความเข้าใจไปทีละบรรทัดเดียว นะครับ ที่นี่มาบอกในเรื่องของบรรทัดที่1ครับผมบรรทัดนี้เนาะขีดเส้นไว้เลยจวดลงไป นะครับบรรทัดที่1นะครับ มีลาลาลามีซอนลาโดมีลาโดลาโดซอนมีซอนลา พี่น้องมองนี้กาเสียงควบเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ในส่วนนี้เนาะนี่ซื้อนี่นะครับซื้อนี่เด้อ นะครับ ทีนี้มีลาลาลามีซอนลา นะครับ นะครับ มีลาลาลามีซอนลาโดมีลาโดลาโดซอนมีซอนลา เดี๋ยวลองครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่เบิ่งในบรรทัดที่2ครับผมก็สิไปแบบเร็วๆเลยเพราะว่า โน้ตมันบ่ได้ยากหยังมากมายนะครับก็โอเคโน้ตมันง่ายๆนะครับมา ไปบรรทัดที่2ครับผมบรรทัดที่2ผมก็สิลากยาวไปเลยนะครับ บรรทัดที่2คือมันลากมาจากบรรทัดแรกก็คือหลังจากที่เฮา มันก็สิมีมาลาลาตัวนี้ ลาลาตัวนี้ โดซอนโดลาโดซอนมีซอนลาลาลาเนี่ยแล้วก็ยังค่อยไปนะครับ มันก็สิเป็นลักษณะประมาณว่า นะครับนี่บรรทัดที่2บรรทัดที่2ลาลามีลาลาซอนมีซอนลาโดมี ลาโดลาเลลาโดซอนมีซอนลาก็คือโน้ตคือกันกับบรรทัดแรกนะครับแต่ว่าสิมาต่างกันที่ตัวทางหลังนี่แล้วก็สิมีตัวลาลาเข้ามาทางหน้าตัวลาลาตัวนี้เฮาบ่ใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าเฮาใส่ไว้ก็ดีเพราะมันเป็นตัวย่างลม มันเป็นตัวย่างลมนะครับเพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องใส่ไปนั่นก็ดีหรือว่าบ่ใส่ก็ได้บ่มีปัญหาแต่ว่าการใส่ก็ดีนะครับมาบรรทัดที่2นะครับ นี่ก็คือ2ห้องสุดท้ายนะครับ2ห้องสุดท้ายนี่มันสิว่าเลลาโดซอนลามีซอนลา นะครับ อันนี้คือ2บรรทัดสุดท้าย2ห้องสุดท้ายนะครับที่นี่เอาไหมแต่ที่แรกมานี้นะครับ ลาลามีลาลาซอนมีซอนลาโดมีโดลาเลลาโดซอนลามีซอนลา บัดที่นี่เพื่อความบ่งงกับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมสิให้สังเกตเฉพาะตัวนี้เพราะว่าอยากให้สังเกตตัวนี้เพราะว่า มันเป็นโน้ตตัวถิ่มลม ตัวล่าๆสองหม่องนี่บรรทัดแรกกับบรรทัดที่2คือกันเป็นหยังคือเฮาต้องมีตัวนี้มาใส่กับมันเป็นตัวเชื่อม ตัวนี้เป็นตัวเชื่อมนะครับผมสิเป่าบรรทัดแรกกับบรรทัดที่2ต่อกันโดยมีตัวนี้เป็นตัวเชื่อม นะครับฟัง นะครับพี่น้องก็สิเห็นความแตกต่างถ้าเกิดว่าเฮาบ่ใส่ก็ได้ นะครับแต่ว่าคันเฮาใส่ นะครับประมาณนี้อันนี้คือในกรณีที่เฮาใส่แล้วก็บ่ใส่นะครับแต่ว่าพี่น้องก็ลองเบิ่งความแตกต่างแล้วก็เอาไปใส่หรือว่าสิบ่ใส่ก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้มาเบิ่งบรรทัดที่3ครับพี่น้องบรรทัดที่3ครับผม นะครับง่ายๆง่ายๆนะครับเหมือนเดิมสังเกตว่าตัวนี้ก็ที่เป็นตัวเชื่อมคือเก่านะครับตัวนี้ก็คือล่าๆ2ตัวนี้เป็นตัวเชื่อมเหมือนเดิมนะครับบัดนี้พอมาเบิ่งโน้ตบรรทัดที่3มาลาลาซอนมีลามีซอนเลดนมีนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องได้เบิ่งคลิปว่าหันตัวนี้ก็คือเสียงดนเสียงดนก็คือโดกับลา เสียงดนก็คือใส่ลมเดียวแล้วก็ลากต่อกัน ครับดนมีแล้วก็ดนน้อยซอนมีลานะครับ ซอนมีลาโดลาซอนมีลามีซอนเลดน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 ต่อกันนะครับ จังสี่เนาะวันนี้โน้ตมันว่าลาลาซอนมีลามีซอนเลดนมีซอนมีลาโดลาซอนมีลามีซอนเลดนดน นะครับประมาณนี้ ลาลาซอนมีลามีซอนเลดนมีซอนมีลาโดลาซอนมีลามีซอนเลดนดน นะครับก็คือซีของหลังนี่ซอนมีลาโดลาซอนมีนี่ มันเป็นเสียงดนขึ้นกัน นะครับที่นี่บรรทัดที่3ต่อกัน นะครับประมาณนี้ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างลมเฮาสิใส่หรือบ่ใส่ก็ได้นะครับคันพี่น้องตั้งข้อสังเกตนะผมสิเอาให้สังเกตนะครับ ตั้งแต่บรรทัดที่แรกมานะครับประมาณนี้ที่นี่ นะครับเบิ่งต่อไป บรรทัดสุดท้ายบรรทัดที่4โน้ตบ่ได้หลายนะครับดนโดนะเห็นว่าดนโดดนโด เลมีซอนมีเลโดทีลา นะแล้วก็ดนโด เลโด แล้วก็เลมีเลโดทีลา นะครับเดี๋ยวว่าไปเทละมองอันแรก นะครับสี่ห้องแรกดนโดเลมีซอนมีเลโดทีลา สี่ห้องหลังดนโดเลโดเลมีเลโดทีลา เอามาต่อกันดนโดเลมีซอนมีเลโดทีลาดนโดเลโดเลมีเลโดทีลา ที่นี่ บรรทัดที่ โน้ตเตยโค้งช่วงที่1นะครับก็คือตัวนี้ นะครับวรรคที่2นี่ก็เป็นโน้ตคล้ายๆกันที่ว่ามันสิมีการแปลงโน้ตน้อยๆนะครับแต่ว่าอยากให้เบิ่งในทางแรกนะซะก่อนเนาะมา ลงจานคือเก่านะครับ มาที่นี่ พอใส่ล่มเข้าไปล่มเป็นล่มสองสาว แบบนี้เนาะ แต่ว่านี่ถ้าเกิดว่าเขาใส่ลมลักจักลักจักเข้าไป ที่นี่มาเบิ่งมันช่วงที่2ครับผมโน้ตท่อนที่2นี่ก็เป็นเต้ยโขงคือกันในแต่ว่าในลักษณะของทางมันก็สิแตกต่างออกมาจากเต้ยโขงทางว่าเมื่อกี้จักหน่อยแล้วก็แตกต่างจากทางของเต้ยโขงธรรมดาที่พี่น้องรู้จักก็สิหลายเติบนะครับ มาเบิ่งในส่วนของบรรทัดที่1ครับผม มีลาลาลามีซอนลาโดเลเห็นบ่บางนี้มันต่างกันนะครับเห็นบ่นะครับบางนี้โดมีบางนี้ลามาโดเล โดลาเลลาโดซอนลามีซอนลาตัวควบมานี่หมายถึงว่าซอนกับลานี่เฮาควบใส่กัน เลลาโดซอนลามีซอนลาเลลาโดซอนลามีซอนลามาสิลากมาที่นี่มาลองฟัง จากแคน เนี่ยพี่น้องสังเกตมองเลลาโดซอนลามีซอนลา เห็นปะ วิธีฝึกเฮาก็ เฮ็ดให้ชินนะครับ เห็นบ่ บรรทัดที่1มีลาลาลามีซอนลาโดเลโดลาเลลาโดซอนลามีซอนลา อีกรอบครับ ประมาณนี้นะครับ ที่นี่บรรทัดที่2ของช่วงที่2นะครับ เหมือนเดิมตัวนี้พี่น้องการเดียวกันกับหมวดนี้ ก็คือเป็นตัว เป็นในลักษณะของตัวเชื่อมเป็นตัวเชื่อมของท่อนนะครับจากนี้มานี่นะครับ ที่นี่ก็ลาลามีซอนลา ลาซอนลามีซอนลาโดเลลาโดลาก็คือเตลลาเลลาโดซอนลามีซอนลาอันเดียวกัน นี่ตัวนี้กับตัวนี้นี่อันเดียวกัน นะครับ อันเดียวกันเลยเป่าแบบเดียวกันเลยนะครับ ปีแต่ช่วงนี้ซื่อๆมีซอนลาลาซอนลามีซอนลาโดเลเดียวกัน นี่ตั้งข้อสังเกตให้เพราะเป็นข้อเดียวกันมันสิง่าย มองนี่ถามว่าเฮาเป่าแบบเดียวกันได้บ่ถามว่าเป่าแบบเดียวกันได้บ่เป่าได้นะครับแต่ว่าก็อยากให้เป่าในลักษณะนี้เพื่อความแตกต่างเพื่อความแตกต่างก็คือเฮาเพิ่มเสียงแตวเข้ามาก็คือเสียงควบลามาโดนี่ สมมติว่าเฮาเป่าธรรมดา อันนี้เฮาเปลี่ยนเป็น เห็นว่ามันแตกต่างกันนะครับ กับอันที่2 เห็นว่าควบล่ากับโด โอเคที่นี่เอามาเบิ่งในส่วนของบรรทัดที่ 2ทั้งหมดนะครับจากนี้ไป นี่ ตัวล่า2ตัวแรกนี่ก็เป็นในเรื่องของตัวเชื่อมระหว่างบรรทัดกันแล้วกัน นะครับ ประมาณนี้ ลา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 มี ลาลามีซอนลาลาซอนลามีซอนลาโดเลแต่ลาลาเลลาโดซอนลามีซอนลา ลาลามีซอนลาลาซอนลามีซอนลาโดเลแต่ลาลาเลลาโดซอนลามีซอนลา นี่เราเป่าสองบรรทัดต่อกัน จากตัวแรกนี่ บรรทัดนี้นะครับกับอันนี้เนาะ เอาไว้นะครับ ประมาณนี้ครับผมบัตรที่นี่มาเบิ่งบรรทัดที่3ครับพี่น้องครับ บรรทัดที่3เหมือนเดิม ตัวนี้ก็คือตัวเสื่อมคือเก่านะครับที่นี่มาเบิ่งโน้ตตัวหลังเลยนะครับเบิ่งโน้ตตัวทางหลังไปเลยง่ายๆ นะครับมีลามีลาตัวนี้นี่ตัวนี้เป็น ลาต่ำนะครับสังเกตเขามีจุดอยู่เล็กๆแต่ว่าบัดที่นี่เขามีเส้นใต้ขีดเข้ามาก็คือเสียงคู่เกี่ยวของมันเขาก็เลยอาจสิแนมบ่เห็นตัวนี้นะครับพี่น้องสังเกตว่าถ้าเป็นลาทั่วไปมันสิบ่ค่อยมีคู่เกี่ยว ลาเสียงกลางสิบ่ค่อยมีคู่เกี่ยวที่นี่เพราะมันเป็นลาเสียงต่ำปั๊บคู่เกี่ยวต้องมาแหละคู่เกี่ยวต้องมานะครับเพื่อมิติของเสียงถ้าเกิดว่าเขาบ่ใส่คู่เกี่ยวมันก็สิเป็น เห็นป่ะทีนี้พอเขามาใส่คู่เกี่ยวปั๊บ มันก็มีคู่เกี่ยวขึ้นมามันก็จะเป็นมิติของเสียงขึ้นมานะครับคู่เกี่ยวเป็นยังไงไปหาเบิ่งในคลิปที่ผมเฮ็ดไว้แล้วนะครับทีนี้ ตัวนี้มันสิว่ามีลาโดลาโดเลโดมีโดลาซอนมีเลโดมีเลมีซอน นะครับ มีลาโดลาโดเลโดมีโดลาซอนมีเลโดมีเลมีซอน ตัวนี้เป็นคู่เชื่อมเหมือนเดิมบ่เป็นคู่เป็นโน้ตลูกเชื่อมคือเก่านะครับ มีลา ประมาณนี้ นะครับ บรรทัดที่4มีไว้ซ้ำนี้นะครับง่ายๆโนลาซอนมีเลโดมีเลมีซอน นะครับประมาณนี้ที่นี่บรรทัดสุดท้าย บรรทัดสุดท้ายของลายนี้ดนโด เลมีซอนมีเลโดทีลาโดเลโดเลมีเลโดทีลา พี่น้องสังเกตเห็นนี่ยังบ่ พี่น้องสังเกตเห็นว่ามันตัวเดียวกันบ่ <laughs> อันเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าเราใส่ลูกเล่นเข้าไปซื่อๆนี่เห็นบ่ตัวเดียวกันตัวเดียวกัน มันสิมาต่างกันอยู่ซื่อนี่นี่ซื่อนี่ต่างกันนิดๆนะครับทั้งที่มันก็เป็นอันเดียวกันละ นี่คือบรรทัดอันนี้ผมเป่าตัวนี้ให้ฟังนะครับตัวนี้เนาะ แล้วก็จานบัดที่นี่เรามาเบิ่งตัวนี้ มาเบิ่งในส่วนของบรรทัดสุดท้ายของโน้ตนะท่อนที่2ตัวนี้ มันสิมาต่างกันอยู่ซื่อนี่พี่น้องจับตาเบิ่งหม้องนี้ดีๆเด้อจับตาเบิ่งโน้ตช่วงนี้ดีๆเนาะโดนละโดเรมีซอมีเลโดทีลา เห็นบ่ ต่างกันเด้ ก็คือมันเป็นโน้ตตัวจาด ตัวจาดมันก็เลยอยู่ในจังหวะยกของ ห้องแรกของสี่ห้องหลังนะครับมันอยู่นี่นี่ก็คือห้องที่5เป็นตัวจาดโดดนโดเรมีซอมีเลโดทีลาโดเลโดเรมีเลโดทีลา เห็นไหม ตัวจาดขึ้นมา แล้วก็ลงจานคือเก่าประมาณนี้ในส่วนของโน้ตแต่ละหม่องนะครับพอสังเกตกันชี้ให้เบิ่งแล้วบัดที่นี่เรามาเบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบนะครับว่ามันสิเป็นลักษณะอาการกิริยาประมาณใดในส่วนของลายนะครับ ผมอาจจะว่างงๆในจักหน่อยเด้อแต่ว่าก็ต้องพยายามทำความเข้าใจกับผมจักหน่อยนะครับ ผมก็สิเบื่อๆเนี่ยช่วงนี้เนาะที่แรกมา ประมาณนี้ที่นี่ผมจะปิด ตัวไล่ไงเพื่อให้พี่น้องลอง ตั้งข้อสังเกตว่ามันแตกต่างจากเมื่อกี้จังไดผมจะปิดตัวนี้นะครับปิดตัวนี้ก็คือลูกเสียงก้อยขวา ก็คือลูกมีนะครับลูก มีสูงแล้วก็ผมก็สิใส่นิ้วก้อยในการปิดเสียบขวานะครับ แล้วก็สิใส่ลมสองสาว พอแบบนี้พอหอดช่วงหันเท่ากับหันลม นี่คือจังหวะของลมที่มันสิได้ใส่นะครับพี่น้อง คันอยากฟังลมให้มันชัดให้พี่น้องฟังสังเกตเสียงเสียบก็คือตัวนี้ นะครับให้ลมให้มันขาด ทางลมไปเลย นี่ทางให้มันขาดไปเลยฟัง ผมสิย่างลมให้ฟังเนาะ วันนี้เขาไล่วันนี้ อีกรอบนะครับ ประมาณนี้นะครับเต้ยโขง ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สิมีไว้ประมาณส่ำนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์แหน่ก็ได้ดอกเล็กๆนะครับบ่ต้องแชร์หลายนะครับกดไลค์ก็กดผู้ละเทื่อพออย่ากดหลายเทื่อนะครับเดี๋ยวมันสิเป็นแนวใหม่คลิปนี้ก็สิมีส่ำนี้ขอบคุณและก็สวัสดีพี่น้องผู้ติดตามเบิดสุผู้สุคนครับผม